ถ้าเราไปซื้อหอมชูหรือว่ารากชูมา มันจะเป็นแบบประมาณนี้นะฮะ นี่มันจะเป็นรากมันจะเยอะๆหน่อย เขาจะกินรากมัน อันนี้จะเป็นลำต้นมัน แล้วก็ดึงหนังยางที่เขามัดออก จากนั้นเราก็ทำการแยก แยกไอ้ตรงนี้มันที่มันเป็นพุ่มๆนะฮะออก อันนี้คือหนึ่งต้นครับ อันนี้คือหนึ่งต้น คือให้มันมีราก ถ้าอันนี้ไม่เกิดละ ไม่มีรากก็เอาไปกินครับ อันนี้เกิดมีราก อันนี้ก็แยก แยกต้นนะฮะ ขอให้มีรากติดมาด้วย อ่ะแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการตัดรากครับผม อ่ะตัดรากแบบนี้นะ <laughs> โซนี่หิวน้ำนะ ไปวิ่งเล่นมา ตัดรากออก ประมาณนี้นะ อ่ะ อันเนี้ยเราจะมาปลูก อันนี้เก็บไว้ปลูก ส่วนรากที่มันหล่นเนี่ย เราจะเอาไปกินครับ เอาไปกิน ตัดรากครับ นี่แบบนี้ อันนี้มีรากยาวก็ตัดออก นี่นะฮะ นี่นี่นี่ หลังจากที่เราตัดหอมชูเรียบร้อย เราก็จะเก็บส่วนนี้ เก็บส่วนนี้ไว้ผัดใส่หมู หรือว่าผัดใส่ไก่นะฮะ จะอร่อยมาก ผัดน้ำมันหอยผัดปกติเลย เป็นผักชนิดนึง ก็เก็บไว้ ส่วนนี้ที่เหลือแบบนี้เราจะปลูกลงดินครับ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย สิบบาทเนี่ย เขาขายกำละห้าบาทนะครับ เล็กๆหน่อย ก็อันนี้ซื้อมาสิบบาทดูดิ <laughs> อันนี้สิบบาทนะ ถือว่าถูกมาก มาเราก็จะ อันนี้เป็นดินดำปกติทั่วไปเลยนะครับ ดินปลูกดินถุงๆที่เราซื้อตามร้านต้นไม้นี่แหละ โซนี่กับบีบีนะฮะ อยู่ข้างหลังเรา <laughs> อยู่เป็นเพื่อนเรา แล้วก็จะเอาไอ้เนี้ยปักลงไปนะฮะ ปักลงไปไม่ต้อง ไม่ต้องลึกมาก เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะลงค่อยๆลึกลงไปนะฮะ แล้วก็กดให้แน่นนะฮะ เราจะหมดเลยไหมกระถางหนึ่ง อ่าแบบนี้ น่าจะไม่หมดครับ น่าจะได้สองกระถาง ผมว่านะ เดี๋ยวมันจะแย่งอาหารกันเยอะไป ก็เอามือทำเป็นหลุมๆนี่แหละ แล้วก็เอาไอ้ตัวรากชูแล้วเนี่ยลงไป ไม่ต้องลึกนะครับ ไม่ต้องลึกพอให้ดินท่วมรากก็พอ เพราะว่าถ้าลึกเนี่ย เดี๋ยวรากมันจะยาวลงไปอีก ใช้น้ำรดเช้าเย็นนะฮะ เช้าเย็นเลย ช่วงแรกๆที่เขา อ่า ที่เราเพิ่งลงอนุบาลเขาไว้นะฮะ ตอนนี้ผ่านมาสักระยะแล้วนะครับผม เราจะมาดูต้นรากชูหรือว่าหอมชูที่เราปลูกไว้ นี่เห็นไหม <laughs> หอมชูครับผมเริ่มโตละ นี่เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะฮะ อีกหน่อยสักประมาณสักสองเดือนสามเดือนน่าจะโตแล้วเราก็ถอนรากมันไปไปกินได้ ใบมันก็กินได้นะฮะ เป็นผักอย่างหนึ่ง หลังจากที่เราปลูกรากชูนะครับผมมาเป็นเวลาประมาณสักสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมให้เราได้เก็บกินนะฮะ ก็เป็นผักที่ใช้เวลาปลูกไม่นานก็สามารถเก็บกินได้นะครับผม อันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายก็เวลากินเสร็จก็ อ่ามันจะมีรากอยู่อ่ะเวลาเราตัดกิ่งตัดใบมันเสร็จแล้วก็ปักมันก็จะเกิดก็กินได้แบบซ้ำๆนะฮะคือปลูกข้างนึงมันก็งอกขึ้นมาก็ตัดเป็นวัฏจักรอะปลูกแล้วก็งอกขึ้นมาก็ตัดไปเรื่อยๆอันนี้คือขึ้นช่ายนะครับส่วนนี้คืออ่าที่เราปลูกกันมานะครับนี่ <laughs> รากชูครับผมรากชูอ่าน่าจะโตเต็มที่แล้วล่ะตอนนี้นะฮะพร้อมให้เราได้นำไปประกอบอาหารแล้วนี่นะครับรากชูเดี๋ยวจะดึงขึ้นมาความจริงผมปลูกสองกระถางแต่กระถางหนึ่งเนี่ยมันตาย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะมันตายก็เหลือแค่กระถางเดียวนะฮะอาจจะดึงอยากจะลองดึงโอ้ไม่ได้มันแน่นมากต้องใช้อะไรมางัดครับผมรากแน่นมากอันนี้คือรากชูหรือว่าหอมชูนะครับผมอ่ะประมาณนี้พร้อมได้เรากินแล้วประมาณสองเดือนกว่านะผมว่าใบมันก็กินได้นะครับใบมันก็กินได้เอาไปเจียวใส่ไข่เอาไปผัดใส่หมูเอาไปต้มเอาไปแกงเงี้ยแต่ว่าความอร่อยจะอยู่ที่รากมันรากชูมันจะหอมเป็นตระกูลเดียวกันแต่ไม่ใช่อันเดียวกันนะฮะเป็นพวกเดียวกัน <laughs> พูดง่ายๆแต่คนละอันคนละประเภทกันอันนี้รากชูนะครับนี่สวยงามนะครับผมเราก็จะตั้งไว้เดี๋ยวก็ค่อยเก็บไปเจียวใส่ไข่กันนะครับผมก็ฝากรากชูนะถ้าเจอรากชูที่ไหนก็เราสามารถซื้อรากมันเนี่ยแล้วก็ตัดรากตัดยอดมันนะเอารากมันไปกินส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เอามาปักชำไว้ในกระถางรับรองว่าจะได้ผักปลูกผักที่เราปลูกเองอ่ะไว้กินนะครับผมลาทุกท่านแล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับสวัสดีครับ